สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปนานมาก ก็มีสิ่งที่อยากจะมาทดลองทำมานานแล้วนะคะ นี่ก็คือ โอ้กลับหัว ชุดตรวจ DNA นะคะว่าแบบก็ฮอตฮิตกันมากนะคะ แล้วก็ราคาก็แรงมาก แต่ว่าเราไปกดได้ใน Shopee ตอนมัน flash sale นะคะ จากราคาเต็มมัน 8,900 นี่แหละค่ะ แต่ว่าเรากดซื้อได้ 7,000 7,500 อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อเพราะ 1 ก็คือว่าเพื่อนที่ทำงานของเรานะคะ เสียชีวิตจากการเป็นโรคมะเร็ง โดยที่มันกระทันหันนะคะ เขาเป็นมะเร็งแค่ 2 ปีเองอะไรประมาณนี้นะคะ อายุยังไม่เยอะด้วยนะคะ ประมาณ 47 ปีอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานของเราอีกคนนึงก็ตอนนี้แกอายุประมาณ 44-45 ตรวจเจอเหมือนจะเป็นก้อนเนื้ออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้นะคะ ทุกคนที่ทำงานหรือว่าใครๆก็ตามนะคะ ชอบจะบ่นแบบเจ็บๆออดๆแอดๆนะคะ มันโรคภัยเยอะเนาะทุกวันนี้ก็ทั้งโควิด ทั้งฝุ่นควันอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือแบบทุกอย่างมันส่งเสริมให้เราอาจจะเป็นโรคร้ายได้ เราก็เลย ตัดสินใจ กัดฟันซื้อมา เพราะว่าการตรวจหนึ่งครั้งที่โรงพยาบาลนะคะ มันก็หลักพัน 2-3 พันแล้วเหมือนกันอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้มันคือมันจะได้รู้ให้มันจบๆไปซะนะคะ ก็นั่นแหละค่ะจนก็เลยจะมาอัดคลิปเก็บไปให้เพื่อนๆดูให้ตัวเองดูด้วยว่าอะไรยังไงนะคะ อันนี้เป็นแบบพรีเมียมเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเพื่อแบบเพื่อตัวเองนะคะ เพื่อสุขภาพของเรา เผื่อว่าเราแพ้นั่นนี่แล้วเราไม่รู้เราก็ยังดันทุรังกินแล้วพอแบบอายุเราเยอะขึ้นแล้วภูมิต้านทานเรามันไม่แบบแข็งแรงเหมือนแต่ก่อนอะไรประมาณนี้เนาะจะเป็นแบบนี้ค่ะข้างในพรีเมียมจริงๆ กล่องใหญ่มาก ถ้าเทียบกับหน้าเลยแบบใหญ่จริงนะคะ โอเค Your DNA journey start here นะคะอันนี้อะไร ขั้นตอนการสร้าง Account และลงทะเบียนชุดตรวจ ตึ้งโอเคค่ะ เราจะลงทะเบียนก่อนนะคะ โอเคค่ะ ลงทะเบียนในแอปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาแกะกันอะไร Register Kit Scan QR code download โอเคทำไปแล้วนะคะ แกะออกมาก็จะจากเริ่มเป็นอย่างนี้จุ๊บจุ๊บไม้ฟริปอย่างนี้ก็จะเจอซองนะคะ ซองซิปสำหรับใส่ตัวอย่างส่งกลับ โอเค แล้วก็อันนี้ให้ทำอะไรบ้าง ก็ให้สวอปนะคะ 10 ทีข้างล่าง แล้วก็ใส่ขวา10 หมุนใส่ โอเคเขย่า10 ครั้ง โอเคนะทำได้ ก่อนทำเราก็ต้องงดน้ำงดอาหารอย่างน้อย 30 นาทีนะคะ อันนี้เราก็งดเกินแล้วแหละ โอเคมาลอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แค่หมุน แน่นนิดนึงนะโอเคแล้วก็จุ่มลงไป สนิทไหมเนี่ย กลัวมันหกไปดิ โอเคเขย่า10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แถม1ครั้งโอเค จุ่มน้ำจิ้มแล้ว แล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมใส่ซองด้วยเด้อ เดี๋ยวมันหกเลอะเทอะ มันได้ส่งฟรีด้วยนะคะเนี่ยโอเค แล้วก็ รอ